สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มๆกองทัพอากาศอิสราเอลถล่มโจมตีฐานที่มั่นและเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้งเสียหายยับเยินและกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกถล่มกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในโรงพยาบาลชิฟาในฉนวนกาซายึดอาวุธและปลิดชีพกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้เป็นจำนวนมากและฮิซบอลเลาะห์เหิมยิงจรวดโจมตีใส่ประเทศอิสราเอลแต่ก็ถูกกองทัพอิสราเอลใช้ไอรอนโดมสกัดได้แทบหมดระเบิดกลางอากาศและ RIP ทหารหนุ่มอิสราเอลเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคนจากการถูกลอบโจมตีจากกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวนกาซา เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสและพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับโดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอากาศอิสราเอลนะครับช่วยเหลือกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลในการกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้สิ้นซากในฉนวนกาซาซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งเลยนะครับพี่น้องที่กองทัพอากาศอิสราเอลเผยแพร่คลิปวิดีโอที่ช่วยเหลือการปฏิบัติการภาคพื้นดินของกองทัพอิสราเอลต่อกลุ่มก่อการร้ายฮามาสจนทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสถึงแม้ว่าจะหลบในตึกสูงๆหรืออยู่ในอุโมงค์ใต้ดินก็ตามกองทัพอิสราเอลก็ใช้ระเบิดเจแดมที่มีน้ำหนักมากถึง 2,000 ปอนด์ถล่มโจมตีใส่ไม่ยั้งซัดตึมซัดตึมแบบนี้นะครับจนทำให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสดับเลือนดับสยองจำนวนมากซัดตึมซัดตึมไม่เหลือแน่นอนนะครับพี่น้องงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้กล่าวว่ากองทหารอิสราเอลได้สังหารมือปืนฮามาสไปแล้วมากกว่า 200 คนในระหว่างการปฏิบัติการต่อต้านกลุ่มก่อการร้ายฮามาสที่โรงพยาบาลชิฟาในเมืองกาซานะครับและในช่วงหนึ่งวันที่ผ่านมามือปืนของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสออกมาจากห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลชิฟานะครับซึ่งพวกเขาซ่อนตัวอยู่และเปิดฉากยิงใส่กองทหารอิสราเอลตามการระบุของกองทัพอิสราเอลนะครับแต่ถูกกองทัพอิสราเอลนั้นโจมตีสวนกลับไปจนทำให้ฮามาสดับสยองไปนะครับและในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามือปืนฮามาสนะครับได้เปิดฉากโจมตีหลังจากที่ซ่อนตัวอยู่ห้องฉุกเฉินนะครับและกองทัพอิสราเอลจึงได้เรียกให้กองทัพอากาศมาโจมตีใส่ตำแหน่งตรงนั้นนะครับหลังจากที่ถอนตัวออกมาและท่ามกลางการสู้รบที่ดำเนินการอยู่นะครับกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าทหารอิสราเอลได้อพยพพลเรือนผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ของชาวปาเลสไตน์นะครับไปยังอีกส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลซึ่งกองทัพอิสราเอลได้จัดเตรียมและจัดตั้งขึ้นเพื่อให้การรักษาพยาบาลที่เหมาะสมดำเนินการต่อไปได้นะครับสำหรับชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซา และขณะเดียวกันกองทัพอิสราเอลระบุว่าเจ้าหน้าที่ฮามาสอีกหลายสิบคนถูกสังหารในระหว่างการปฏิบัติการในช่วงวันที่ผ่านมาในเขตอันกาลาลาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาและเขตคานยูนิสในย่านอันอามานด้วยนะครับและกองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลที่ปฏิบัติการในฉนวนกาซาตอนใต้ยังพบและทำลายคลังอาวุธของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้อีกด้วยนะครับตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลและในภาคกลางของฉนวนกาซากองทัพอิสราเอลกล่าวว่าหน่วยปฏิบัติการก่อการร้าย หลายคนนะครับถูกสังหารในช่วงวันที่ผ่านมาโดยกองทหารนาฮานซึ่งรวมถึงการโจมตีทางอากาศด้วยนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็จะหนักจัดเต็มกลุ่มก่อการร้ายฮามาสอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่โรงพยาบาลชิฟาที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสใช้โรงพยาบาลเป็นฐานก่อการร้ายแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับจึงนำมาสู่การโจมตีที่รวดเร็วรุนแรงเด็ดขาดของกองทัพอิสราเอลแบบนี้ไปในที่สุดนะครับซัดตุ้มซัดตึ้มส่งกลุ่มก่อการร้ายฮามาสไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือยมบาลต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองนะครับว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับในเหตุการณ์ต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่กองกำลังภาคพื้นดินอิสราเอลบุกถล่มและจู่โจมตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในโรงพยาบาลชิฟาในฉนวนกาซานะครับจนสามารถยึดอาวุธยุทโธปกรณ์และปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้เป็นจำนวนมากด้วยกันนะครับโดยกองทัพอิสราเอลได้รายงานไว้ว่ากองทหารของหน่วยคอมมานโดของกองทัพอิสราเอลพร้อมด้วยกองทหารกำลังอื่นๆนะครับได้ยึดอาวุธหลายร้อยชิ้นระหว่างการรุกอย่างต่อเนื่องในย่านอันอารามานของเมืองคานยูนิสทางตอนใต้ของฉนวนกาซาและในโรงพยาบาลชิฟาด้วยนะครับ และในวิดีโอที่เผยแพร่โดยกองทัพอิสราเอลพบว่ามีอาวุธปืนอุปกรณ์ระเบิดและอุปกรณ์ทางทหารอื่นๆที่ถูกพบโดยหน่วยลาดตระเวนของกองพลร่มในอาคารที่อยู่ติดกับโรงพยาบาลอันอามานด้วยนะครับตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลและหน่วยคอมมานโดเอกอสนะครับได้จับกุมผู้ปฏิบัติการกลุ่มก่อการร้ายฮามาสหลายสิบคนในละแวกนั้นซึ่งถูกสอบปากคำโดยหน่วย 504 ซึ่งเป็นหน่วยงานข่าวกรองของทหารอิสราเอลนะครับและมือปืนฮามาสจำนวนมากยังถูกสังหารโดยกองทหารในเมืองอันอามานรวมถึงการยิงสไนเปอร์ในการสู้รบระยะประชิดและการเรียกการโจมตีทางอากาศของกองทัพอิสราเอลอีกด้วยครับงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ส่งทั้งกองกำลังภาคพื้นดินกองทัพอากาศกองทัพเรือครับพี่น้องโจมตีใส่ตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสใส่ไม่ยั้งอย่างต่อเนื่องเรื่อยมานะครับไม่ว่าจะอยู่อาคารตึกสูงโรงพยาบาลหรือตำแหน่งต่างๆที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสประจำการอยู่ก็จะมีทหารอิสราเอลตามไปกวาดล้างนะครับเพื่อกำจัดกลุ่มก่อการร้ายฮามาสให้หายไปจากแผนที่โลกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองฮามาสเองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมาครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลได้รายงานว่ามีการโจมตีจากจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ในทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนนะครับที่มีจรวดของกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ประมาณ10กว่าลูกนะครับยิงโจมตีใส่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลนะครับในทางตอนเหนือของประเทศอิสราเอลแต่แล้วจรวดของฮิซบอลเลาะห์นั้นก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันนะครับพี่น้องเมื่อถูกจรวดขั้นเทพนะครับจรวดต่อต้านอากาศยานขั้นเทพของกองทัพอิสราเอลที่ชื่อว่าไอรอนโดมนะครับได้สกัดได้บนอากาศเลยนะครับพี่น้องบนท้องฟ้าจนทำให้เกิดระเบิดกลางอากาศซัดตุ้มซัดตุ้มเลยนะครับเสียงดังสนั่นหวั่นไหวทั่วท้องฟ้าไปเลยทีเดียวไม่สามารถบินไปโจมตีทหารอิสราเอลหรือประชาชนชาวอิสราเอลได้ต่อไปนะครับซึ่งการโจมตีด้วยจรวดจากกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนนั้นเกิดขึ้นที่เมืองทางเหนือของอิสราเอลโดยกลุ่มก่อการร้ายฮิซบอลเลาะห์แต่ถูกสกัดกั้นนะครับพี่น้องไม่สามารถสร้างความเสียหาย และไม่มีการบาดเจ็บจากทั้งทหารอิสราเอลและพลเรือนอิสราเอลนะครับ งานนี้ไอรอนโดมก็ช่วยได้มากจริงๆนะครับ สกัดกั้นไม่ให้จรวดของฮิซบอลเลาะห์ไปโจมตีประเทศอิสราเอลได้นะครับพี่น้องช่วย save ชีวิตของประชาชนชาวอิสราเอลและทหารอิสราเอลมากเลยทีเดียวนะครับ และเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าของทหารอิสราเอลนะครับ เมื่อกองทัพอิสราเอลได้ประกาศการเสียชีวิตของทหารอิสราเอลที่เสียชีวิตในระหว่างการต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในพื้นที่คานยูนิสทางตอนใต้ของฉนวนกาซาเมื่อเช้าวันนี้นะครับ โดยทหารอิสราเอลผู้จากไปนะครับมีชื่อว่านีซิม คาโลลอนนะครับอายุ 21 ปี จากกองพันลอตเทม กองพลกิวาติ จากฮาเดรานะครับ ซึ่งการเสียชีวิตของคัตลอนนั้นทำให้ทหารอิสราเอลที่ถูกสังหารในภาคพื้นดิน ที่โจมตีกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเพิ่มเป็น 253 คนแล้วนะครับพี่น้อง ซึ่งงานนี้ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทหารอิสราเอลนายนี้ที่จากไปด้วยนะครับ ซึ่งเขาก็สู้รบได้อย่างสมศักดิ์ศรีด้วยเกียรติทหารของเขานะครับพี่น้องที่เอาชีวิตมาต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสเพื่อกำจัดภัยคุกคามที่มีต่อประเทศอิสราเอลให้สิ้นซากต่อไปนะครับ ถึงแม้ว่าจะแลกด้วยชีวิตเขาก็ตามนะครับ เขาก็ไม่ลังเลพร้อมจะอุทิศชีวิต เพื่อกำจัดภัยคุกคามเหล่านี้ไม่ให้ไปทำร้ายประเทศอิสราเอลหรือประชาชนอิสราเอลได้ต่อไปในอนาคตนะครับพี่น้องแอดมินขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งด้วยนะครับ และคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆว่าต่อไปขอบคุณมากครับ